สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็มีแนวทางมาจับคู่ให้ เอฟ ซี นะคะ ข้างบน เราจะจับคู่ อ่า สองตัวก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่า ดูแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่มี คอมเมนต์ไม่มี การนำเสนอถ้าเราไม่กดไม่คอมเมนต์ก็ เอ ไอ ก็จะไม่ค่อยได้ เขาก็จะไม่ค่อยจะได้ดันนะคะ เอฟ ซี ก็จะไม่เห็นแนวทาง อ่า ก่อนที่จะ อ่า ไปดูแนวทางก็ใครได้ดูคลิปที่แล้วบ้าง อืม บนนะคะ บนล่างลงมาเหลือสามคลิปนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็คราวนี้ก็จะเป็นทำเป็น อี พี แล้วนะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม เอฟ ซี จะได้ตามได้นะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งกฎหมาย ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี เราช่องเล็ก การดันก็จะไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะคะ และคลิปก็ไม่ได้ลงมากนะคะ เอฟ ซี เอาแต่เน้นๆ คลิปที่ผ่านมานะคะ เอฟ ซี เราก็จะลงให้เป็นเป็นคลิปตัวนี้นะคะ สามตัวติดบน ก็คือเป็นตัวนี้เองนะคะ แล้วเราก็จะมาจับคู่แล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราจะมาจับคู่ เราก็จะมาจับคู่เป็นตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะเป็นจับคู่กันแล้ว เราก็จะนำสูตร ติดบนมาอีกที อ่า คราวนี้เราจะชนหลายๆสูตรมาลง เราก็จะนำสูตรนี้ขึ้นเป็น สูตรนี้ก็มีความแม่นยำมาก เอฟ ซี เนี่ย อ่า ติดตลอดเลยค่ะ อ่า รอบนี้ก็ได้ สี่ศูนย์หนึ่ง แต่เราจะนำสูตรนี้ สูตรนี้ที่เรา ก็ติดบนล่างนะคะ อ่า สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์นะคะ เอฟ ซี อ่า สูตรนี้ราคาให้ไปแล้วเก้ากับศูนย์ แล้วก็มาสูตรนี้ที่เราพลาดไปเมื่อที่แล้ว แต่เขาก็เราก็มาสูตรนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะคะ อ่า เราก็จะนำสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สูตรนี้จะเป็นสูตร อ่า พิเศษได้เก้ากับศูนย์เหมือนกัน เราก็จะนำสูตรตัวนี้มาอีก ทั้งหมด ชุดนี้ก็ติดมาตลอดนะคะ เอฟ ซี อ่าก็มีลงล่างครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ทั้งหมดชนสี่สูตรนะคะ อ่า หนึ่งพยหกแปด เด่นบน ชนสี่สูตร นะคะ ชนสี่สูตรก็คือ อ่า มีเก้าศูนย์ชนสามครั้งแล้วก็เก้าหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เราก็จะใช้เป็น อ่า เด่น อ่า เราจะว่าวิ่งก็ได้นะคะหรือจับเรามาวิ่ง วิ่งได้นะคะ เอฟ ซี อ่า เราใช้เก้า ลอง ศูนย์กับหนึ่ง แต่เราก็จะเน้นที่ เก้า นะคะ เน้นที่เก้า ทำไมอันนี้ไม่ไม่ออก คนละคนละ อ่านน้ำมังปากกาเดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี เก็บไปไว้ไหนล่ะ อ่า อ่า ลองนะคะ เราก็จะใช้สี่สูตร ชนก็คือชนสี่สูตรได้เก้ากับ ศูนย์หนึ่งแล้วก็ไปเน้นเก้านะคะ เอฟ ซี พอเน้นเก้าเสร็จเราก็จะใช้ ตัวเด่นของเราเนี่ย อืม อืม ตัวนี้ก็ชนมา ก็ แล้วเราก็ให้ดูนะคะ เอฟ ซี กี่สูตร ตัวนี้ก็ชนอยู่ อ่า นะคะ สองสามสี่ สองสามสี่ ก็ อ่า ไม่หลุดนะคะ สูตรนี้ อ่า ก็ไม่หลุดแต่เราก็จะไม่ไม่เอาละค่ะเพราะว่ามัน ไม่ชนกัน มันชนมันก็ชนอยู่ว่ามันชน ชนสามตัว แต่เราจะใช้สูตรนี้ งวดนี้ เป็นงวดที่ สี่สิบสาม ศูนย์หนึ่งสอง อ่าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เอฟ ซี งวดที่สี่สิบสาม อ่า แล้วก็ สูตรนี้ก็สูตรหนึ่งชนอีกนะคะ เอฟ ซี อ่า ตัวนี้ก็ชนเก้ากับสี่ อ่าเท่ากับเป็น อ่า เราเอาเลขเลขเด่นนะคะเราเอาเลขเด่นมา อ่า เราก็จะนำ สองสามสี่นะมา ให้ เอฟ ซี อ่าได้เห็น เราก็ใช้สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สามสูตรเราจะใช้ชนกัน อืม นี่อีกสูตรหนึ่งนะคะ สองสามสี่ อ่าชนสองสามสี่เนี่ยเข้ามาตลอดนะคะ ไม่หลุดสองสามสี่เราก็จะยึดสองสามสี่ เดี๋ยวเพื่อความตัวเด่นเด่นที่สุดเราจะเอา อ่า ตัวเดียว เน้นมาที่สาม อ่าชุดนี้ก็เข้านะคะ อ่า กี่งวดเนี่ยสิบกว่างวด หลุดไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเป็นสิบเขาเอิญไอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอ่า เด่น สิบบน อ่าสุดนี้ก็มาสาม อ่าเราถึงได้คิดว่า อ่าสูตรทั้งหมด เราก็จะไปลงเป็นสองสามสี่ สองสามสี่นะคะ อ่า สิบบน อ่า สอง สามสี่ สองสามสี่เราก็จะจับคู่ ให้ เอฟ ซี นะคะเราจะจับคู่ให้ เอฟ ซี สูตรนี้มันชนอยู่ที่ อ่า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เอฟ ซี เท่ากับสองนี่ ก็ชนเหมือนกันแต่ว่าจะชนมากที่สุดก็คือสาม นะคะแล้วก็จะชนมากที่สุดก็คือสาม เราก็จะเน้นคู่ที่เด่นที่สุดก็คือสามนะคะ อ่า อ่าแล้วก็จะใช้อ่า เลข อ่า เราก็จะเอา ครบบนมาลงให้อีกสี่ อ่า อ่า ไม่ใช่ครบบนจะเป็นหน่วยบนนะคะ อ่าหน่วยบนนี้ก็จะได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งงวดนี้งวดที่อ่า สามสิบกว่าเหมือนกันนะคะแต่ก็มีหลุดบ้างนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วเขาหลุด งวดนี้เขาจะมาไหมเจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่านะคะ อ่า วันนี้ก็ อ่าเราก็จะเอาตัวที่เด่นตัวนี้เป็น ครบ บนล่างงวดที่แล้วก็ได้ อ่าแปดกับเจ็ดอยู่นะคะงวดที่แล้วได้แปดกับเจ็ดอยู่ อ่างวดงวดก่อนโน้นได้แปดกับเจ็ดงวดที่แล้วไปลงล่างนะคะ อ่ามันก็มีห้าแปดเก้าสามสี่ ห้าแปดเก้าสามสี่ ก็เหมือนสามสี่แล้วก็ติดมาแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่าถ้าเราจะ บนเราก็จะ อยากจะได้มาอีกสัก ตัวหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทาง อ่าให้ เอฟ ซี ได้เห็น เพราะว่าถ้า น้อยชุด ตัวเดียวบนตัวเดียวมันก็จะจับมันก็จะไม่ ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ อ่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เราก็จะเอาสองตัวเอ่อสูตรพิเศษของเรา สูตรพิเศษของเราก็ลืมไปว่าที่ อ่า หกเก้าหกนะคะ หกเก้าหกบวกสิบสามนะคะ เอฟ ซี อ่า เราก็จะได้ งวดที่แล้ว หกเก้าหกก็ได้เก้ากับศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า หกเก้าหกก็ได้เก้ากับศูนย์ อ่าได้เก้ากับศูนย์มันก็เป็นเก้าอยู่ดี นะคะ เอฟ ซี เราก็มาจับคู่กันเลย เราจะใช้ตัวนี้จับตัวนี้นะคะเราก็จะใช้ตัวนี้ไปไว้หลักหน่วย อ่า จับคู่ สองเก้า สามเก้า นะคะ เอฟ ซี ลองลองพิจารณาดูก่อนนะคะ ว่าศูนย์กับหนึ่งเราก็ติด ติดนะคะติดติดเลขไม่น่าลงทุนแต่เราก็จะเน้นไว้อยู่บ้างนะคะกันเป็นกัน อ่า แล้วก็ สองเก้าสามเก้าแล้วก็ สี่เก้า นะคะ แล้วก็ใช้เก้าเป็นตัวแทนนะคะแล้วใช้เก้าเป็นตัวแทนแล้วก็ใช้อีกทีก็ กัน สามเก้าสี่เก้า ถ้าเป็นตัวแทนแล้วก็จะเอาเป็น หนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี หนึ่งเก้า กันไว้หน่อยนะคะ เอฟ ซี อ่าเพราะว่า ฐานเน้นตัวนี้ชอบตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะอ่า ก็คือ สามศูนย์ นะคะ อ่าสามศูนย์ สอง ศูนย์สอง หรือหนึ่งสอง อ่าถ้าจะเอาหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันอยู่ที่ อ่า เอฟ ซี อยากจะจับอีกก็ได้นะคะเราก็จะให้แค่นี้ อ่าเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ลงให้ ยี่สิบสาม ต่อคอหกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้านะคะ เอฟ ซี หวยออกวันเสาร์นะคะ อ่าพิจารณากันก่อนก่อนนำไปใช้ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านมีสองตัวนี้ที่เด่นที่สุดนะคะ เอฟ ซี อ่าเน้นเน้นก็คือตัว ขีดยาวนะคะ อ่ะแค่ไปดูนะคะ อ่า ขอให้ เอฟ ซี รอบนี้ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เผื่อถูกรางวัลใหญ่นะคะขอให้มันมานะคะเฮงๆปังๆคลิปหน้าไว้เจอสรุป อ่าหลายๆสูตรมาชนกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เผื่อเป็นแนวทางสวัสดีค่ะ